ตามต่อครับ ไอ้หนุ่มไวไฟติดลม ในขณะที่ ช่วงนี้ทีมงาน สุดติ่งนะรถเกี่ยวข้าวเนี่ยไอ้หนุ่มไวไฟจะทำการ ตรวจเช็คนะครับ ในสตาร์ทเพื่อให้รถเกี่ยวนั้นสตาร์ทติด ก่อนที่จะมีการ ใช้รถวินดึงต่อนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ถอนกำลังครับ เพราะว่าจะด่วนไปทำงานต่อ ในฝั่งของ KOBELCOsk สองร้อย ทีมงานเลิศชายนะครับไปแล้วครับ มาช่วยล้างรถวินเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่มีการดึงดิบ จาก จุดที่จมอยู่ตรงคันนา ดึงออกมาประมาณหนึ่งช่วงตัวครับ ก็ถือว่ารถนั้นมาอยู่ปากหลุมแล้วอาจจะมีแรงต้านดินด้านหน้านิดหน่อยท้ายหย่อนอีก เตรียมตัว จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับฝั่งนู้น ฝั่งของช่างอุยนี่ขุดดินแล้วก็ถอดไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวไปดูแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ถอนกำลังครับฝั่งของ เลิศชายคอนกรีต จะด่วนไปทำงานต่อนะครับ ทางฝั่งของช่างอุ้ยก็บอกว่า อ่า ไม่น่าจะได้ ใช้ฐานแล้วนะครับ ก็เลยให้ทีมงานเนี่ยไปทำงานต่อ เรียบร้อยครับ ขยับใหม่ครับ น่าจะโผล่ข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ฝั่งของทีมงานรถเกี่ยวข้าวนะครับทีมงานสุดติ่ง ถอดไดสตาร์ทได้แล้วครับกำลังจะเอาไดสตาร์ทไปตรวจเช็คที่ร้าน ไดนาโม งานนี้ก็ใช้เวลาหน่อย ขึ้นเทรลเลอร์อย่างปลอดภัยครับ ไปแล้วครับไปทำงานต่อครับ
ไปบ่ไกลมั้ง
ขอบคุณทีมงานที่มาช่วย แทน ฝั่งของทีมรถเกี่ยวข้าวด้วย นี่นะครับเพื่อนร่วมอาชีพ
ระดับยกล้อเลยว่ะ
โอ้ยกล้อเลยบ่ นี่พี่คนขับแมคโครก็จะเอาข้าวไปขายที่โรงสีต่อครับข้าวยังอยู่บนรถอยู่เลย ฝั่งของทีมงาน สองล้อ ก็จะไปด้วยครับ นี่โอ้กองเชียร์รถแมคโครเยอะมาก ไปแล้วจอดนานตากแดดไว้เดี๋ยวน้ำหนักหายหมดต้องรีบเอาไปขึ้นตาชั่ง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ